มานะทุกคนอุ๊ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละมา วันนี้เราโอ้มาเล่นเอ็กกากันนะทุกคน ยังไงก็ต้องมองหน้า ขอมองหน้าหน่อยขอโทษค่ะ มองหน้ามองหน้ามองหน้า รีบออกจากระยะเลย รีบออก เอออันนี้ออกมา โอเคโอเคโอเค วิ ผิด วิ เย้ รอเรา โอเค ได้แต่เปิดถอดรหัส มา วันนี้ก็รู้สึกว่าน่าจะ มาแถวๆนี้แล้วแหละ อุ๊ย กลัวนะเนี่ยกลัวมันเข้ามา อุ๊ย มามามาไพ่ต่อไปจะเป็นอะไร ตอนนั้นเลือกแต่เออเปิดกล่องเอ้ยไม่ใช่ถอดรหัสไว้ เอาเอาฟื้นฟูการมึนงงของผู้ล่าเพิ่มขึ้นแล้วกัน อ่า กดผิดไปกด Windows แล้วก็ มา ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย หนี เฮ้ย เดี๋ยวมันมาหาต้องย่อกัน ไม่ต้องย่อก็ได้มั้ง เกมนี้จะจบไวเหรอเพิ่งจะสามนาทีสี่วิเองมา แล้วตัว J คืออะไร ถ้าทุกคนถามว่าตัว J คืออะไร ตัว J ก็คือเราจะยืนนิ่ง สักพักหนึ่งแล้วก็จะถูกจะเข้าสู่โหมดคงกระพันจะไม่มีอะไรมาทำร้ายเราได้ แล้วก็จะช่วยเพื่อนร่วมทีมไม่ได้ด้วย ก็คือเป็นอมตะแต่จะทำอะไรไม่ได้เลย ช่วยเพื่อนไม่ได้ โดดหน้าต่างหรือข้ามแผ่นไม้ทับแผ่นไม้ อันนี้ไม่รู้นะ ก็ลองเล่นเอง อันนี้ก็ที่เราเล่นก็คือโหมด Final Blowout นะ ลองเล่นดูทุกคนสนุกมาก สนับสนุน มามามา ตอนนี้ก็ไอวี่นะ ผีเป็นไอวี่ทุกคนก็น่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ไอวี่นิ่งน่าจะครอบคลุมนั่นไงว่าแล้ว โอ้พระสุธากรรมนาถ ไม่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 สุธากรรมนาถ โกเลมล็อกบอกเลยไม่ได้ น่า เอ้า นี่นี่ อ้าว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 เพื่อนเราไม่นะ โอ้เราปั่นเครื่องนี้อยู่เขาก็โซนนี่รออะไรอ่ะเก้าอี้อยู่ตรงนี้ด้วย เฮ้ยมาช่วยฉันด้วย ใครก็ได้มาช่วยฉันด้วยฉันจะตาย เรือบอกเลยว่าตัวเย่ บอกเลยขอ เอ เอส เอ็ม อาร์ หน่อยสิ เป็นไง เอ เอส เอ็ม อาร์ พอหรือยัง ตอนนี้ห้านาทีกว่า ห้านาทีสิบห้าวิ มา อุตุต้องมาช่วยอ่ะเออของจริงอุตุต้องมาช่วย ไม่น่า โอ้มีพังไม้โอเค ช่วยมาช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะ มาช่วยได้ป่ะไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะสั้น อ้าวอันนี้ไม่ช่วยตอนห้าสิบพอดีเหรอ แต่ว่าเออเอ็กก้าไม่มีเฟส เกมเพื่อนหน่อย กล้าเปลี่ยนเป้าหมาย ยังไงก็น่าจะตายอ่ะ มาจบคลิปละบ๊ายบาย